สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาซื้อหญ้าในครับเอ้ยบ่แม่นครับ <laughs> มื้อนี้มาซื้อหญ้าแพงโกล่าไปปลูกไว้ให้งัวครับพี่น้องครับ นี่ ซื้อท่อนพันธุ์มัน มันกำลังตัดให้อยู่ครับพี่น้องแง่แง่แง่ที่นี่ครับ เดี๋ยวจะไปปลูกอยู่หน้า บ่เฮ็ดดอกเขาปลูกแพงโกล่าให้งัวให้ควายกินครับพี่น้องครับ ซื้อไปยี่สิบเข่งเข่งละร้อยพี่น้อง มาซื้อพันธุ์มันอยู่สตึกครับเนี่ย มาใส่เอาเองเอารถมาใส่เอาครับ หญ้าแพงโกล่าปลูกให้งัวให้ควายกินครับพี่น้องครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการตัดของเพิ่นครับ ตัดท่อนพันธุ์ครับท่อนพันธุ์ นี่ครับเพิ่นลงทุนครับนี่เจาะแผงโซลาร์เซลล์ หด หญ้าแพงโกล่า อันนี้ชุดนี้ห้าหมื่นเพิ่นว่าครับนี่ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ ชุดนี้ห้าหมื่นเพื่อมาปลูก หด น้ำ หญ้าแพงโกล่าโดยเฉพาะครับพี่น้องนี่ครับ นี่โอ้งามอีหลีนี่ นี่มื้อนี่ นี่ซุ่มนี่ตัดครับพี่น้องซุ่มนี่ตัดแล้วนี่ ท่อนพันธุ์มัน ครับ โอ้งามครับ ท่อนพันธุ์ อันนี้เพิ่นจ้างนี่พี่น้องนี่ มือละสามร้อย ตัดท่อนพันธุ์โดยเฉพาะ โอ้งามครับหญ้างาม หมูสั้นๆหมูสั้นๆตัดแล้วครับพี่น้องอันนี้หมูยาว หมูยาวเห็ดท่อนพันธุ์มันนี่ครับ หมูยาวเห็ดท่อนพันธุ์ หมูสั้นตัดแล้วทั้งคนครับหมูสั้นตัดแล้ว มาเบิ่งนะพี่ ผู้งามแห้ง ผู้เอารถมาใส่เอาผู้รถรถ ยี่สิบเข่ง เอารถมาใส่เอาครับ นี่ครับ โอ้ยงามแห้งหญ้าแพงโกลาครับพี่น้อง ไว้ง่วยกล้วยกิน วิตามินก็หลาย กันว่า เนี่ย นี่ระบบน้ำเพิ่นครับนี่ ระบบน้ำเพิ่นนี่ ระบบน้ำเพิ่น อันแปลงหญ้านี่อยู่สตึกเด้อครับพี่น้องนี่ แปลงหญ้านี่อยู่สตึกครับนี่ เนี่ยโอ้ย งามแห้ง นี่ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกอยู่นี่เพิ่นว่ามันปลูกสิบไร่ครับพี่น้อง แพงโกลา สิบไร่ ขาย ตอนนี้ขายได้เป็นแสนแล้วครับ ขึ้นทุนไปแล้วเพิ่นว่า ขายแต่หญ้าก็รวยครับพี่น้องเนี่ย ขายแต่หญ้าก็รวยครับพุ่น เออเพียเอารถมาใส่เอา นี่ครับ ป้าดเพิ่น เฮ็ดเป็นธุรกิจได้เลยครับพี่น้องนี่ปลูกแต่หญ้า หญ้าแพงโกล่าไว้ควายให้งัว รวยได้ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เอาพี่น้องเบิ้งเบิ้ง สวนหญ้าเพิ่นแล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่นแล้วก็สิไปปลูกครับพี่น้องเดี๋ยวไปปลูกอยู่หน้า ถ้าเบิ้งครับว่ามันสิงามคือจังเขาเจ้าปลูกบ่เดี๋ยว สิทดลองเบิ้งจัก อีกสองสามเดือนพุ่นล่ะจังสิได้เบิ้งมันอืม เดี๋ยวตอนนี้ก็สิปลูกซื้อไปปลูกโดยเฉพาะเลย พันธุ์มันอ่า ปลูกแล้วก็จังสิ เบิ้งว่ามันงามคือของเขาบ่ พี่น้อง เดี๋ยวสิลงทุนไปปลูกแล้วพี่น้องอืมอีกน้อยก็ไปปลูกครับ จะตามไปเบิ้งน้ำกันครับ ครับพี่น้องหลังจากไปซื้อแพงโกลามามาปลูกแล้วพี่น้องนี่ กำลังขนลงนี่ครับปลูกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลูกหญ้า แพงโกลาครับนี่ คักๆเลยพี่น้องนี่ ปลูกครับ เริ่มแล้วปลูกหญ้าแล้วบาทนี่ เต็มที่เลยเต็มที่ ซื้อมาแล้วก็มาปลูกครับห้อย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 แล้วจังเอารถเหยียบที่หลังอีก รถขาดไปเลยเป็นว่า อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง ไปเบิ้งอีกเด้อ ไปเบิ้งตอนมันงอกมันงามหมดละผลผลิตมันขึ้นมาหมดละพี่น้อง อืม อืม มาแล้วไถแล้วผลข้างบนไถ ใส่รถไถเดินตามนะครับ มันยังดีพี่น้อง อ่ะโอเค เราไปปลูกซอยข้าเจ้ากันพี่น้องห้อยหญ้ากัน เสร็จเรียบร้อยปลูกแล้ว แต่เบื้องผลงานครับนี่เรียบร้อยแล้วปลูกเสร็จเรียบร้อยหญ้าในโอ้หญ้าแพงโกล่านี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ปลูกเจออะไรอะไรกว่ามั่งนี่เนาะ เฮ้ยเนาะ โอเคเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับนี่กลับแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยสิงห์คนองนาเรา โอ้ยกเยกยังไงเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับอุปกรณ์ ครับไถ อุปกรณ์ เข้าสู่ฤดูทำนาแต่ว่ามาปลูกหญ้า โอเคเสร็จเรียบร้อยคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย